เปิดประวัติจิน ธรรมวัฒนะ สามีหนิงปณิตา นักธุรกิจทายาทตระกูลดังหมื่นล้าน วันนี้ วีวี่ News จะพาทุกคนมาทำความรู้จักคุณจิน ธรรมวัฒนะ นักธุรกิจทายาทตระกูลดังหมื่นล้านสามีนางร้ายอย่างหนิงปณิตา ก่อนล่าสุดตัดสินใจขอ move on จากสามี นาทีนี้คงไม่มีใครไม่ติดตามส่องไม่ติดตามสืบ จนเป็นหัวข้อที่หลายคนให้ความสนใจ กว่าหนิงปณิตาและจินจรินทร์ ธรรมวัฒนะสามีอีกแล้ว เพราะล่าสุดหนิงปณิตาออกมายอมรับกับสื่อว่าเธอกับสามีกำลังมีปัญหาครอบครัว พร้อมกับได้ออกมาเคลียร์หมดเปลือกถึงเรื่องราวชีวิตคู่กับสามีว่า เธอพร้อมหย่าและได้ทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แต่หากจะเอ่ยชื่อจิน ธรรมวัฒนะ หลายๆคนสงสัยว่าเขาเป็นใครนั้น เราจะมารู้จักหนุ่มคนนี้มากยิ่งขึ้น จินหรือจรินทร์ ธรรมวัฒนะ เกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2524 เป็นลูกชายของปริญญาธรรมวัฒนะ ประธานบริษัทสุวพีโฮลดิ้งจำกัด เจ้าของตลาดยิ่งเจริญ ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินและที่ดินของตลาดรวมแล้วราวหมื่นล้าน ที่ใครๆต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยจินดำรงตำแหน่งกรรมการบริหาร ขณะที่นอกจากงานบริหารในครอบครัว เจ้าตัวยังมีธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย ทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มป้องกันสีรถยนต์ รวมถึงร่วมทุนกับเพื่อนเปิดค่ายเพลง อีกทั้งยังดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัท 12 แห่งและถือหุ้น 9 รายการอีกด้วย สำหรับจินนอกจากงานประจำยามว่าง ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเวลาให้กับการดูแลรถยนต์คลาสสิก และรถซุปเปอร์คาร์ นอกจากนี้ยังมักจัดทริปเที่ยวกับก๊วนเพื่อนสนิท ที่มีทั้งไฮโซและนักธุรกิจระดับประเทศร่วมทริปเสมอ แม้จะร่ำรวยแค่ไหน แต่เขาก็มักจะใส่เสื้อฟรีที่ได้จากงานต่างๆ เป็นประจำ รวมถึงกางเกงยีนส์มีอยู่ไม่กี่ตัว ซึ่งจะใส่วนไปจนกว่าเสื้อผ้าจะเก่าหรือขาด ทั้งนี้บอกเลยว่าเจ้าตัวแทบจะไม่มีประวัติใดเปิดเผยออกมาเลย เช่นเดียวกับในโลกออนไลน์ เพราะโซเชียลของหนุ่มจินก็แทบจะปรากฏชีวิตส่วนตัวไม่มีเลย ที่เผยภาพไลฟ์สไตล์ลูกและหนิง รวมไปถึงการปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆที่เห็นได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะเดียวกันเส้นทางความรัก จิน ธรรมวัฒนะเคยคบหาดูใจกับไฮโซสาวชื่อดัง ที่จะเลิกลากันไปก่อนได้มาพบรักกับหนิงปณิตา และเข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2554 ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะออกมาเปิดเผยว่า เธอและสามีมีปัญหาเรื่องความรักกันจริง ท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมาย สำหรับเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่กันต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด .co.th และขอบคุณภาพจาก IG จิน ธรรมวัฒนะ